โอเค วันนี้มาว่ากันด้วยเรื่องการเลือกกองหน้าในเกม FIFA Online สี่ วิ่งเร็ว หาช่องดี วิ่งทะลุทะลวงได้ดี หรือเปิดโหม่งวิ่งหาทะลุช่องได้เนาะเรามาเลือกสไตล์ของผมก่อนนะครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะที่ผมเลือก แต่เดี๋ยวผมขอเลือกแบบที่ผมเลือกปกติเลย ผมจะเอานิสัยครับ นิสัยอย่างแรกของผมต้องมี Speed Dribbler ครับ Power Header ที่มี Speed Dribbler กับ Power Header นี่คือคนที่ใช้แผนกองหน้าตัวเดียว เดี๋ยวผมไป list รายการกองหน้าที่น่าใช้งานมาสัก สิบ ตัวเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมีตัวไหนกันบ้าง โอเค เดี๋ยวเรามาดู สิบ กองหน้าที่ผมมาแนะนำในการใช้งานกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สายหน้าคู่กันก่อนเนาะหรือสายทะลุช่องครับ ใครเล่นสายทะลุช่อง เดี๋ยวผมจะมีแนะนำครับตัวแรกนี่เลยเป็นซามูเอลเอโต้ครับในปี บี ที บี ครับ ก็แนะนำที่บวกห้านะครับ หรือใครมีงบเยอะกว่านี้ไปใช้ไอคอนบวกห้าก็ได้แต่ขั้นต่ำผมขอแนะนำปีนี้บวกห้าครับ ถึงงบไม่มีก็เนาะถ้าต่ำกว่านี้มันก็เล่นยากแล้วแหละ ตัวนี้ เอฟ พี แค่ ยี่สิบสาม ครับ สูง ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะ ตัวนี้เป็นตัวที่วิ่งเร็วหาช่องดีจบสกอร์คมครับ ยิงลูกปั่นอะไรก็ดีครับ นี่ราคาประมาณ หมื่นห้าพัน เหมือนที่บอกเลย ทักษะมี ห้า ดาวครับ มี Finesse Shot Speed Dribbler ครับ ยิงปั่นโค้งได้ดีนะ เลี้ยงบอลเร็ว เห็นไหม ยิงลูกชิปก็ดีเวลาเขาเอาผู้รักษาประตูมาเราชิปข้ามไปโคตรแม่นบอกได้เลย ก็มีเลี้ยงบอลหนึ่งหนึ่งนี้ได้หรือ Technical Dribbler ครับ ค่า stat เด่นๆของเอโต้ก็จะมีครับ ความเร็ว speed ต้นเห็นไหมร้อยสิบเจ็ด ร้อยสิบหกนี่กระชากหาย จังหวะดวลหนึ่งหนึ่งหรือจังหวะทำช่องยิ่งใส่การหาช่องของนักเตะแล้วก็ first touch เข้าไปนี่ยิ่งเก่งครับสำหรับซามูเอลเอโตการควบคุมบอลก็ดีจบสกอร์เนี่ยเห็นไหมร้อยสิบแปดยืนตำแหน่งร้อยสิบแปดหาช่องดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับสำหรับซามูเอลเอโตแนะนำครับปีนี้ขึ้นไปนะบวกห้าปีอื่นๆก็อยากแนะนำให้ใช้บวกห้าเหมือนกันครับสำหรับซามูเอลเอโตเพราะว่าถ้าใช้ปีบวกต่ำกว่านี้มันจะได้แค่สี่ดาวมันค่อนข้างเล่นยากหลายๆอย่างเนาะเลยแนะนำที่บวกห้าขึ้นไปครับตัวที่สองครับก็เป็นเฟอร์นันโดตอเรสครับตัวนี้ก็ทรงจะคล้ายๆกับซามูเอลเอโต้เหมือนกันแต่ตัวนี้ดีที่ว่าส่วนสูงสูงขึ้นมาอีกสี่เซนครับสูงร้อยแปดสิบสามเพิ่ม เอฟ พี มาอีกหนึ่งครับตัวนี้ราคาก็อยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน ครับบวกราคาขึ้นมาอีก สองพัน skill move ห้าดาวเหมือนกันครับแต่ก็พลังแฝงก็จะมีน้อยลงครับมีแค่ Finesse Shot กับ Speed Dribbler เนาะสำหรับตอเรสกับเอโต้ก็แนะนำใช้บวกห้าขึ้นไปครับไม่ว่าจะใช้ปีไหนก็ช่างผมแนะนำให้มี Speed Dribbler ด้วยนะสำหรับตอเรสกับเอโต้บางปีมันก็ไม่มีครับดูให้ดีๆถ้าจะเอาสายวิ่งทะลุช่องมันต้องใช้ Speed Dribbler กับ Finesse Shot อยู่แล้วเนาะดูค่าพลังเด่นๆของกองหน้าครับ speed ต้นร้อยสิบเจ็ดความเร็วร้อยสิบแปดครับจบสกอร์ร้อยสิบหกเห็นไหมพลังการยิงร้อยสิบสามครับวิ่งเร็วจบสกอร์คมหาช่องดีครับเอโต้เนี่ยเอโต้กับตอเรสเนี่ยดูค่าวอลเล่ครับร้อยสิบห้ายืนตำแหน่งร้อยสิบเจ็ดครับพอๆกันเลยปฏิกิริยาร้อยสิบสี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่รูปร่างวิ่งเร็วในส่วนตัวคิดว่าทรงเหมือนกันเลยครับสำหรับตอเรสกับเอโต้ถ้าใครชอบสายทะลุช่องวิ่งเร็ววิ่งทะลุทะลวงอะไรคู่นี้ใช้เลยครับ skill skill move ของพลังแฝงของโค้ชก็ใช้เหมือนกันเลย first touch กับวิ่งทะลุทะลวงหาช่องเนาะแต่ก็ถ้าจะแนะนำให้ดีๆครับก็ต้องยืนหน้าคู่ครับทั้งตอเรสและเอโต้เพื่อที่จะให้อีกตัวเป็นการพักบอลให้ตัวนี้ในการทำช่องวิ่งกระชากจะดีที่สุดครับสำหรับกองหน้าสายเดี่ยวเนาะเดี๋ยวเราไปดูตัวที่สามารถยืนกองหน้าเป้าหรือหน้าคู่ก็ได้ไปต่อกันเลยดีกว่า ตัวต่อไปครับก็เป็นเทียรี่อองรีครับแนะนำปี อี บี เอส ครับบวกห้าขึ้นไปนะก็ถ้าบวกห้านี่พลังโคตรโหดอะแต่บวกหนึ่งก็ได้ห้าดาวอยู่แล้วนะแต่ถ้าบวกห้ามันจะดีกว่าเนาะสวยกว่าขั้นต่ำของนักเตะบวกห้าก็แล้วกันราคาจะสูงนิดนึงก็เดี๋ยวนี้ M มันหาง่ายครับเล่นไม่กี่กิจกรรมก็สามารถทำได้ละ M เติมไม่กี่กิจก็ได้ละก็ราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นสองพัน ครับบวกห้าสำหรับนี่เทียรี่อองรี ถือว่าค่อนข้างสูงเหมือนกันนะสำหรับเทียรี่อองรีครับ skill move บวกห้ามาที่หกดาวครับนิสัยที่มีอยู่ครับก็มี finesse shot ครับ flair ปั่นโค้งได้ดีจบสกอร์คมเลยแหละชอบเล่นลูกทักษะครับเล่นลูกเล่นท่าอะไรก็สามารถเล่นง่ายครับตัวนี้ speed dribbler ครับเลี้ยงเรื่องบอลเร็วเนาะเปิดบอลหรือยิงลูกใส่ก้อยได้ดีครับลูกชิปใครชอบยิงนี่ก็มีประโยชน์ครับสำหรับ skill move ตัวนี้ใครชอบเล่นลูกชิปเวลาเขาชอบเอาผู้รักษาประตูมาแล้วก็มี Technical Dribbler ครับสังเกตดูครับตัวไหนที่หาช่องดีๆนักเตะมันจะมี Technical Dribbler Speed Dribbler ครับแล้วก็ Shooting Chip Shot เกตดูหลายๆตัวเลยโอเคมาดู โอ วี อาร์ รวมครับ Speed ต้นความเร็วหนึ่งร้อยสิบเก้าเห็นไหมเกือบหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วสำหรับบวกหนึ่งนะเลี้ยงบอลควบคุมบอลหนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสองเห็นไหมเลี้ยงบอลติดเท้าครับก็เป็นตัวที่เทคนิคสูงเนาะสำหรับเทียรี่อองรีจบสกอร์คมครับวิ่งเร็วการบงบอลไม่ค่อยดีนะถึงจะสูงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดก็ช่างนี่ตัดออกไปได้เลยเน้นหาช่องวิ่งเร็วจบสกอร์คมครับสำหรับเทียรี่อองรีจบได้สองเท้าเหมือนกันนะถึงซ้ายสี่ขวาห้าก็จบได้ใกล้เคียงกันเลยยิงไกลวอลเล่ครับยืนตำแหน่งก็อาจจะน้อยนิดนึงอาจจะไม่ได้หาช่องแพร่วๆเหมือนเอโต้กับตอเรสเนาะแต่ก็เพิ่มความเร็วมาให้เราได้ดีเลยสำหรับเทียรี่อองรีถ้าจะให้ดียืนหน้าคู่ครับอองรีเพราะว่าค่าแข็งแกร่งค่ามงบอลอะไรค่อนข้างน้อยครับอาจจะต้องใช้เพื่อนในการ support เพื่อให้อองรีในการทำช่องวิ่งออกไปเนาะ ตัวต่อไปครับก็เป็นตัวเทคนิคละตัวนี้จะไม่ค่อยมีความเร็วเท่าไหร่ยืนหน้าเดียวได้จบเองได้ทำเองได้หรือลงมาช่วยเพื่อนได้ครับหรือจะยืนหน้าคู่ก็ได้เหมือนกันสำหรับคาริมเบนเซม่าครับแนะนำในปี ยี่สิบสอง ยู ซี แอล ครับตอนแรกมันแต่มันเท่ากับปีหนึ่งเลยแต่ผมมองว่าปีนี้ค่าพลังภายในมันดูดีกว่าแล้วก็มี เอฟ พี ลดมาเหลือแค่ ยี่สิบสาม ครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถนัดสองเท้าครับราคาปีนี้ก็ไม่ได้สูงมากครับ แปดพันเก้าร้อย แต่ว่าถ้าใครชอบสายความเร็วอาจจะมองมองข้ามไปนิดนึงเพราะว่าค่า speed ต้นกับความเร็วมันเยอะเล่นจริงไม่ได้เร็วขนาดนั้นครับสำหรับคาริมเบนเซม่าแต่ว่าดีที่ได้ ห้า ดาวแล้วก็มี finesse shot กับ Technical Dribbler ครับเลี้ยงบอลติดเท้าจบสกอร์คมสองเท้าครับราคาต่ำด้วยสำหรับคาริมเบนเซม่าครับเห็นไหม โอ วี อาร์ รวมของกองหน้ามันจะเฉลี่ยใกล้เคียงกันก็มีแค่ม่วงเข้มแค่สองอันเองมีมงบอลกับยิงไกลครับคาริมเบนเซม่ามงไม่ดีอยู่แล้วแต่ว่าดีที่ว่าสามารถมาเล่นมิดฟิลด์ตัวรุกได้หน้าต่ำได้หน้าเป้าได้ครับสำหรับคาริมเบนเซม่าเนาะค่าแข็งแกร่งหนึ่งร้อยสิบสองหรือว่าชนได้ครับ speed ต้นความเร็วหนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็ไม่ได้น่าเกลียดเลี้ยงบอลก็เลี้ยงบอลติดเท้าครับจบสกอร์ก็คมของสองเท้าพลังการยิงยิงไกลจบสกอร์ยิงลูก low อะไรได้หมดยืนตำแหน่งก็หนึ่งร้อยสิบหกก็ถือว่าหาช่องดีแต่ขาดความเร็วไปนิดนึงลองชั่งใจเผื่อๆหรือใครมีงบก็ลองซื้อไปเล่นดูถ้าไม่ชอบก็ขายเปลี่ยนแนวในการเล่นก็ค้นหาสไตล์ตัวเองก่อนครับตัวนี้จะเป็นตัวที่ไปได้เรื่อยๆชนได้เบียดได้ทำเกมให้เพื่อนได้ครบเครื่องหน่อยสำหรับคาริมเบนเซม่าเนาะก็เล่นในแบบ false nine ครับลงมาลงมาต่ำนิดนึงทำเกมขึ้นไปยิงต่อบอลชิงบอลที่ข้อบอลเก่งๆใช้ได้ตัวนี้ ตัวต่อไปครับก็เป็นโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับทรงคล้ายๆกันครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เหมือนกันถนัดสองเท้าครับปีนี้ก็ skill move มา ห้า ดาว ราคาก็ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ครับก็ถือว่าแพงเหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้จะค่อนข้างแข็งแกร่งกว่าเวลาเล่นจริงๆนิสัยที่มีครับ injury free ได้รับบาดเจ็บยากชนได้เนี่ย finesse shot ครับปั่นได้ สอง เท้ายิงคม power header ครับตัวนี้ก็จะเพิ่มลูกโหม่งขึ้นมาดีขึ้นอีกครับยิงไซก้อยได้ดีแล้วก็ลูกชิปได้ดีครับค่าพลังรวมๆของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็จะมีแข็งแกร่ง หนึ่งร้อยสิบสอง ครับ ถึงค่าแข็งแกร่งจะใกล้เคียงกันแต่ว่าเอาไปเล่นจริงๆ ชนจริงๆ นี่รู้สึกว่าเลวานจะแข็งกว่า ความเร็ว speed ต้นก็ใกล้เคียงกันก็ ต่างกันไม่เยอะครับคู่นี้ควบคุมบอลก็เลี้ยงบอลติดเท้าดีแต่ว่าค่าจบสกอร์ของเลวานโคตรเยอะยิงคมกว่าคมกว่าเห็นชัดเจนครับแล้วก็โหม่งบอลแอบดีกว่านิดๆแต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากหรอกเลวานจะดีกว่าคาริมเบนเซม่าก็ตรงที่โหม่งได้ดีกว่าแข็งกว่านิดนึงแค่นั้นแหละที่เหลือก็คล้ายๆกันครับทรงคล้ายๆกันโลเลวานกับเบนเซม่าเนาะก็แต่ว่าราคาแตกต่างกันเยอะก็ลองชั่งใจหรือแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลเลยก็ลองซื้อไปใช้กันดูครับก็แนะนำคู่นี้ทรงคล้ายๆกัน ตัวต่อไปครับก็เป็นชาบอมกึนเนาะก็แนะนำปีไอคอนไปเลยใช้บวกหนึ่งไปครับหรือว่าซื้อบวกหนึ่งมาตีบวกสองบวกสามไปใช้ก็ได้เพราะว่ามันเริ่ม skill move ที่ห้าดาวตอนแรกว่าจะแนะนำในปี แอล เอ็น รู้สึกว่าถ้าซื้อบวกห้าราคามันค่อนข้างแรงไปบวกอีกนิดหน่อยมาซื้อตัวนี้ครับ เอ พี ยี่สิบหกสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าถนัดสองเท้าครับก็พลังแฝงครบวิ่งเร็วก็เริ่ม skill move ห้าดาวเนาะราคา สองหมื่นสองพัน ครับสำหรับชาบอมกึนพลังแฝงมีให้เยอะเลย injury free ครับดับบาดเจ็บยาก finesse shot ครับยิงคมยิงได้สองเท้าเลยถนัดสองเท้าด้วยมี long shot ครับยิงไกลได้ดี speed dribbler เห็นไหม playmaker ครับเอาไปลงไปเล่น ซี เอ เอ็ม ก็ได้ ซี เอฟ ก็ได้มี power header แล้วก็มี technical dribbler ครับก็เนาะเป็นนักเตะเกาหลีเนาะก็ค่อนข้างครบครับสำหรับพลังแฝงก็จะทำมาให้เป็นตัวท็อปตัวหนึ่งเลยสำหรับชาบอมกึนก็โหม่งได้ยิงได้วิ่งเร็วแต่ก็ถ้าไปโหม่งจริงๆนี่ก็ค่อนข้างรู้สึกว่าค่อนข้างเสียเปรียบเนื่องจากรูปร่างไม่ได้สูงครับสำหรับชาบอมกึนเนาะค่าพลังรวมๆครับ speed ต้นหนึ่งร้อยสิบแปดความเร็วหนึ่งร้อยสิบเก้านี่เห็นไหมหาช่องดีวิ่งเร็วจี๊ดๆเลยจบสกอร์หนึ่งร้อยสิบหกไม่ได้น้อยหน้าจากไอคอนตัวอื่นเลยเห็นไหมจบสกอร์ได้สองเท้าพลังการยิงก็แรงโหม่งบอลหนึ่งร้อยสิบสามมาเห็นไหมจริงๆทรงพวกนี้ถ้าเป็นตัวปกติมันจะถ้ามันเด่นไปความเร็วความความเร็วค่าโหม่งบอลอะไรมันก็จะ drop ลงถ้าใครโหม่งบอลสูงๆจบสกอร์สูงๆความเร็วมันก็จะ drop ลงแต่อันนี้มันถัวเฉลี่ยเนื่องจากเป็นตัวเกาหลีด้วยแต่ว่าการหาช่องก็ถือว่าดีกลางๆระดับหนึ่งแต่ก็เร็วเร็วหาช่องดีกลางๆครับจบสกอร์ได้คมมากแนะนำครับสำหรับชาบอมกึน ตัวต่อไปครับต้องเป็นอังเดรเชฟเชนโกอยู่แล้วทรงคล้ายๆกับพวก อาร์ ไน หรือโรนัลโดเลยล่ะแต่ก็จะเป็นพวกที่ลดเกรดลงมานิดนึงครับก็ส่วนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบสามครับ skill move บวกห้ามาที่ห้าดาวเนาะราคาก็อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน ครับอังเดรเชฟเชนโกตัวนี้ก็ทำ full ได้หลายทีมนะเชลซีมิลานก็สามารถทำได้เร็วคมโหม่งดีระดับหนึ่งก็มาดูนิสัยที่มีอยู่ครับมันก็มี finesse shot long shot speed dribbler ก็ shooting chip shot เดี๋ยวเห็นไหมสังเกตดูตัวไหนมี speed dribbler กับ shooting chip shot หรือ technical dribbler สามพลังเนี่ยนักเตะพวกนั้นจะหาช่องดีมากอุยอารมณ์หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะดู speed ต้นหนึ่งร้อยสิบห้าความเร็วหนึ่งร้อยสิบเจ็ดโอ้โหวิ่งเร็วกระชากเป็นหายแน่แน่แน่นอนครับก็ต้องใส่เอ่อ first touch ให้แล้วก็แตะดีๆหาย วิ่งเร็วกองหลังตามไม่ทันแน่นอนครับจบสกอร์ ร้อยสิบเจ็ด พลังการยิง ร้อยสิบสอง ครับยิงไกล ร้อยสิบสอง วอลเล่ ร้อยสิบสอง เห็นไหมยืนตำแหน่ง ร้อยสิบห้า ครับตัวนี้หาช่องดีวิ่งเร็วจบสกอร์คมแต่เรื่องมงอาจจะเอาไว้ก่อนละในฐานที่เข้าใจกันครับสำหรับตัวนี้เนาะแต่ก็พอมงได้นะแต่ก็ไม่ได้ดีเลิศเลอเหมือนพวกมงจ๋าๆกันเลยก็แนะนำเอาไปใช้กันดูอังเดรเชฟเชนโกตัวต่อไปครับก็เนาะไม่มีติดโผมาก็ไม่ได้ครับ อาร์ ไนน์ นี่โกงตั้งแต่ฟีฟ่าสามเลยสำหรับ อาร์ ไนน์ มันเป็นตัวระดับโลกอยู่แล้วครับ อาร์ ไนน์ ก็แนะนำที่บวกหนึ่งครับสำหรับคนงบน้อยเนาะงบเยอะก็บวกห้าเข้าไปครับ เอ พี ยี่สิบเจ็ดถนัดสองเท้าครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม skill move เริ่มต้นที่ ห้า ดาวครับมี Finesse Shot Flair Speed Dribbler Technical Dribbler ครับราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นแปดพัน เกือบ สามหมื่น นะเห็นไหมแต่ถ้าเป็นปี ดับเบิลยู ซี มันก็ สามหมื่น กว่าแล้วก็ไอคอนเป็นแสนเลยผมแนะนำว่าปีนี้เป็นอย่างต่ำดีกว่าดีกว่าไปเล่นพวก เอ็ม ซี เนาะ เอ็ม ซี มันก็ต้องบวกเจ็ดบวกหกไม่เท่าไหร่บวกเจ็ดบวกแปดนู่นราคามันก็สูงเหมือนกันเลยแนะนำซื้อบวกหนึ่งปตีขึ้นสักบวกสามกำลังดีครับถ้าแข็งแกร่งน้อยนะตัวนี้เป็นตัวที่หาช่องดีวิ่งเร็วแต่ข้อเสียคือลงต่ำนิดนึงเป็นต้นความเร็ว ร้อยสิบห้า ร้อยสิบหก ครับเลี้ยงบอล ร้อยสิบหก ติดติดเท้าครับบอลไม่ค่อยนี่อยู่ละบอลไม่ค่อยหลุดละจบสกอร์ ร้อยสิบห้า ได้สองเท้าเหมือนกันมงบอลหนึ่งร้อยครับตัดออกจากการมงได้เลยครับสำหรับ อาร์ ไนน์ ยืนตำแหน่ง ร้อยสิบสามครับหาช่องดีวิ่งเร็วแต่ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบต่อบอลเนาะต่อบอลเข้าไปจบสกอร์หรือว่าต่อไปแล้วก็ cut back เข้ามาให้กองหน้าจบเข้าไปเพราะว่ามันชอบยืนทุกที่ถูกเวลาอยู่แล้วสำหรับ อาร์ ไนน์ ครับผมหรือว่าแทงให้วิ่งแต่ก็รอ อาร์ ไนน์ ขึ้นนิดนึงมันจะลงมาช่วยเกมรับซะเยอะครับสำหรับ อาร์ ไนน์ ตัวต่อไปครับที่แนะนำมาก็จะเป็นเฮอร์นันเคสโปครับแนะนำเป็นปี เอ็ม ซี บวกแปดหรือไม่ไอคอนบวกห้าไปเลยครับปีอื่นๆไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าปีนี้กับปีไอคอนมันจะมี Speed Dribbler ครับปีอื่นๆไม่มีละนอกจากปีเชลซีแต่ว่าราคามันค่อนข้างแพงไปครับสำหรับปีเชลซีเนาะบวกแปดทักษะก็มาที่หกดาวครับราคาก็ประมาณ สองหมื่น เอ็ม ครับมี Speed Dribbler ครับ Finesse Shot แล้วก็ Power Header ก็วิ่งเร็วจบสกอร์ดีมงดีครับตัวนี้ตอนนี้ค่อนข้างครบเครื่องนะที่แนะนำมาเพราะว่ามันค่อนข้างครบเครื่องเหมือนกันครับ โอ อาร์ รวมร้อยสิบสองครับ speed ต้นร้อยสิบเจ็ดความเร็วร้อยสิบก็เลี้ยงบอลเลี้ยงบอลติดเท้าวิ่งเร็วครับแต่ว่าค่าส่งสั้นอะไรมันจะน้อยส่งไม่ค่อยตรงครับเคสโปนี่เป็นตั้งแต่ฟีฟ่าสามแล้วเนาะจบสกอร์พลังงานยิงครับร้อยสิบหก ร้อยสิบเอ็ดครับมงบอลร้อยสิบแปดเห็นไหมตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างโดดค่อนข้างจะออกคล้ายๆชาบอมกึนครับค่อนข้างครบเครื่องแต่ว่าการส่งค่าส่งสั้นมันจะน้อยกว่าชาบอมกึนครับจบสกอร์มงบอลวิ่งเร็วหาช่องดีครับแนะนำครับเฮอร์นันเคสโป skill move เยอะด้วยก็เล่นท่าได้เยอะครับนี่เห็นไหมอยู่ใน list ของเราเลยสูงร้อยแปดสิบสี่ขึ้นไปวิ่งเร็วหาช่องดีมงดีนี่ตัวนี้เหมาะครับยืนหน้าเดียวได้ไม่ต้องกลัวใครเลยครับสำหรับเฮอร์นันเคสโป โอเคก็ตัวสุดท้ายครับก็เป็นตัวท็อปของที่ผมแนะนำครับอยากให้มีติดทีมครับตัวนี้ก็สารพัดตำแหน่งครับก็เป็นใครไปได้เนาะคริสเตียโนโรนัลโดครับก็ตัวโกงของ FIFA Online สี่ เลยครับสำหรับโรนัลโดเนาะ FIFA Online สาม ก็ถือว่าเก่งครับแต่ปีนี้แต่ใน FIFA สี่ เก่งกว่าครับโรนัลโดปีนี้ครับยืนปีกร้อยสิบสองนะแนะนำที่บวกห้าขึ้นไปครับแนะนำปีนี้เป็นอย่างต่ำหรือว่าปีนี้ปีเดียวเลยก็ว่าได้ปีอื่นๆมันค่อนข้างราคา bug เนาะสำหรับโรนัลโดสูงร้อยแปดสิบเจ็ดครับ skill move มาที่หกดาวครับก็ปีอื่นๆนี้เริ่มต้นที่ สี่ ดาวเนาะถ้าบวก ห้า มันก็แค่ ห้า ดาว แต่ว่าปีนี้มีครบเครื่องทุกพลังแฝงเลย เลยแนะนำครับ ราคาก็ค่อนข้างแรงครับ สี่หมื่น นิสัยก็มี Early Cross ครับ Finish Shot ครับ Flair ครับ Long Shot เนาะก็ยิงไกลได้ดี Speed Dribbler เลี้ยงเร็วเนี่ยเห็นไหมมี Power Header Technical Dribbler ครับก็ครบเครื่องครบสายเลย ไม่ว่าจะเป็นยืนปีกทะลุช่อง ยืนกองหน้าหาช่องวิ่งเร็ว จบสกอร์ดีโหม่งบอลดี เห็นเท้าซ้ายสีนี่ยิงคมเหมือนกันครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดเดี๋ยวดูค่าพลังรวมๆครับก็สปีดต้นความเร็ว ร้อยสิบสี่ ร้อยสิบหก ก็ถือว่าเร็ววิ่งเร็วเล่นจริงเร็วมากเลี้ยงบอลติดเท้าครับ ร้อยสิบแปด เห็นไหมเปิดบอลได้ถึง ร้อยสิบสองงั้นยืนหน้าเป้าก็สามารถออกไปริมเส้นแล้วก็เปิดให้ได้เหมือนกันจบสกอร์ ร้อยสิบสาม ครับยิงไกล ร้อยสิบสาม ยิงไกลได้ดีแถมมี long shot ด้วยยืนตำแหน่ง ร้อยสิบเจ็ด ทับหาช่องดีอย่างแน่นอน ค่าโหม่งบอลก็ไม่ได้น้อยล่าเลยนะสำหรับโรนัลโดเนี่ยเห็นไหมถึง ร้อยหก ครับก็ชนได้เบียดได้วิ่งเร็วแนะนำปีนี้ครับก็พลังแฝงค่อนข้างครบ แล้วก็ส่วนสูงก็ดี ราคาก็แอบแรงนิดนึง แต่ก็แนะนำให้มีติดทีมไว้ครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับแนะนำ สิบ นักเตะกองหน้าสายทะลุช่องความเร็วรวมถึงสายครบเครื่องกันครับก็อยากให้ทำคลิปแนะนำนักเตะแนวไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ช่องผมด้วยนะครับ ก็ช่องนี้เป็นช่องใหม่นะ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละบายบาย
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.